สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ ก็มาดูบทสัมภาษณ์ก่อนที่คริสเตียน อีริคเซ่นจะย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ก็มีผู้จัดการถึง 3 คนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ติดต่อไปหาเขานะครับ แล้วก็ในตอนนี้เขาก็ได้ย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็ใส่เสื้อเบอร์ 14 แต่ก่อนที่เขาจะย้ายมาเนี่ยค่อนข้างทุลักทุเลหน่อยนะครับ มีปัญหาหลายๆอย่าง เพราะว่าหลังจากที่เขาย้ายออกจากสเปอร์เขาก็ไปอยู่กับอินเตอร์มิลาน ตอนที่อยู่อินเตอร์มิลานนี่แหละ ก็มีปัญหาเรื่องหัวใจสุดท้ายก็ถูกยกเลิกสัญญา และก็ย้ายมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ด ที่ตอนนั้นกำลังจะลุ้นหนีตกชั้น พออีริคเซ่นมาอยู่ก็สามารถพาทีมรอดจากการตกชั้นได้แบบสบายๆ โดยเว็บไซต์ของสโมสรก็สัมภาษณ์อีริคเซ่นว่ามันเกิดอะไรขึ้น อีริคเซ่นก็พูดประมาณว่าเขาไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่เชื่อไหมว่าตอนที่ผมอยู่สเปอร์ ผมได้รับการติดต่อจากผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง 3 คน ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ฟันกัล โซเช่ โมรินโญ่ หรือว่าโอเล่กุนนาโซชา แต่ที่ผมไม่เลือกมาที่นี่ก็เพราะว่าผมเลือกไปที่อินเตอร์มิลาน เพราะว่าผมเริ่มเบื่อฟุตบอลในประเทศอังกฤษแล้ว ผมมาอยู่กับสเปอร์ค่อนข้างนาน แล้วก็อยากจะลองไปเล่นในลีกต่างประเทศบ้างเท่านั้นแหละ แล้วสุดท้ายผมก็เลือกไปที่อินเตอร์มิลาน แต่หลังจากนั้นมันก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันกับผม และนั่นแทบจะเปลี่ยนการค้าแข้งในชีวิตของผม แต่สุดท้ายเบรนท์ฟอร์ดก็ให้โอกาสผมได้กลับมาอังกฤษอีกครั้ง แล้วมันก็ผ่านไปด้วยดี แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้รับการติดต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วทำไมผมจะไม่เลือกมาที่นี่ล่ะ เพราะว่าที่นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอังกฤษเลย ทั้งหมดก็คือบทสัมภาษณ์ของคริสเตียน อีริคเซ่นนะครับผม ก็พูดเอาไว้ประมาณนี้ครับ